ได้นะครับ ครับก็ เนื่องจากวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในประเด็นที่หนึ่งร้อยห้าสสกับสว ร้องไป ในประเด็น ระบบ การเลือกตั้งแบบหารด้วยร้อยขัดรัฐธรรมรัฐรัฐธรรมนูญนะครับ ก็มีสสสวมีประชาชนถามมาเยอะแยะว่าพรุ่งนี้ผลจะเป็นยังไง หลังจากพรุ่งนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะคุยในตรงประเด็นนี้นะครับว่าอันแรกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสสและสวเนี่ยได้ร้องไปสองประเด็นนะครับ ไม่ใช่ร้องประเด็นเดียว ประเด็นที่หนึ่งคือเราร้องว่าระบบหารร้อยขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ในเรื่องที่ไม่มี ระบบสสพึงมีที่กำหนดไว้ในมาตรา เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ กับข้อที่สองเราร้องไปว่า กระบวนการได้มาซึ่งกฎหมายระบบหารร้อยขัดรัฐธรรมนูญ เพราะว่าในสภาตอนนั้นวาระสอง ในมาตรา ยี่สิบสาม ได้มีการผ่านเป็นระบบหารห้าร้อยเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่มาตรา ยี่สิบสี่ ไปอีก สี่ห้า มาตราก็จบวาระสอง ปรากฏว่าสภาเกิดการเล่นกลขึ้นมานะฮะสภาล่มสี่ครั้งติดต่อกัน จนไม่สามารถจะเดินหน้ามาตรา ยี่สิบสี่ ต่อไปได้ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตามกฎหมายจึงนำร่างหารร้อยของรัฐบาลเข้ามาเป็นกฎหมายลูก เราจึงร้องตามสิทธิ์ไปนะครับ คราวนี้ผลการ ที่เราร้องไปวันพรุ่งนี้เนี่ย ทางออกอาจจะเป็นหนึ่งศาลเห็นด้วย กับเราทั้งข้อเรียกร้องที่หนึ่งกับข้อที่สอง หรือศาลอาจจะบอกว่าคำร้องเราฟังไม่ขึ้นทั้งข้อหนึ่งทั้งข้อสอง หรือทางที่สาม อาจจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งเห็นด้วยอีกข้อหนึ่งไม่เห็นด้วยเป็นไปได้ทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่ที่สำคัญก็คือว่าผลการวินิจฉัยวันพรุ่งนี้มันจะทำให้โฉมหน้าการเมืองไทยแตกต่างกัน ผมเองก็ขอเรียกร้องทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายร้อยฝ่ายหารห้าร้อย ถ้ามีมติศาลออกไปในรูปใดขอให้ทุกฝ่ายยอมรับมติศาลครับ นะฮะ ถ้า ระบบหารหารหนึ่งร้อยชนะ ศาลวินิจฉัยว่า คำร้องทั้งสองประการฟังไม่ขึ้น ทางผมเราก็จบครับ ถือว่าเราได้พยายามเต็มที่แล้ว ถ้าจะใช้ศัพท์คำพูดก็คือสงครามจบแล้วครับนับศพทหารได้ ตอนที่ท่านชวน สรุปร่างส่งให้นายก นายกต้องรอห้าวัน เผื่อมีสสสวใดจะไปร้องก็สามารถจะร้องได้อีก แต่เราคงจะไม่ใช้สิทธิ์แล้วครับถือว่าจบไปแล้วสงครามจบนับศพทหารได้แล้ว เช่นเดียวกันครับถ้าสมมุติว่าศาลวินิจฉัยว่าระบบหารร้อยขัดรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นเรื่องของสภา ที่จะต้องร่วมกันหาทางออกตามคำวินิจฉัยของศาลต่อไป ก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับยอมรับมติของศาล แล้วก็จะได้เดินหน้าร่วมกันในการ หากฎหมายลูกเพื่อที่จะใช้ในการเลือกตั้ง นะฮะ สมมุติว่าระบบหารร้อยผ่านนะครับท่านชวนก็คงจะรวบรวมเอกสารให้ชัดเจนเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ส่งไปให้ท่านนายก ท่านนายกก็ต้องรอห้าวันตามกฎหมาย พอรอครบห้าวันไม่มีใครร้องมาแล้วนายกก็จะยื่นทูลเกล้า ให้ให้พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยภายในเก้าสิบวัน นะฮะ เมื่อใดที่กฎหมายพระองค์ท่านลงมาจะถือว่ากฎหมายลูกจบทั้งพรบพรรคการเมืองและพรบเลือกตั้งสสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านอันเนี้ยกระบวนการก็อาจจะซับซ้อนขึ้น ซึ่ง คงจะต้องมี การเดินหน้ากฎหมายลูกของเดิมต่อไปหรือว่าถอยหลังไปแก้รัฐธรรมนูญบางมาตรา เพื่อที่จะให้หารร้อยผ่านได้ เช่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ก่อนไปแก้แม่ก่อนอย่างนี้ระบบหารร้อยก็ผ่านได้ หรือไปแก้รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดเพื่อไม่ให้หารห้าร้อยขัดรัฐธรรมนูญ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องรอดูคำวินิจฉัยครับเราดูว่าสภาเอาอย่างไรต่อไป แต่ก็มีข่าวว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญถอยกลับเป็นใบเดียวในส่วนตัวผมเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้สสหลายพรรคก็น่าจะไม่เอาด้วยครับถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญกลับเป็นไปเป็นใบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นข่าวลือครับ แต่จะเป็นข่าวจริงหรือไม่ก็ต้องรอหลังศาลวินิจฉัย ว่าจะมีพรรคใดเล่นเกมนี้หรือไม่ที่จะเสนอสภาแก้รัฐธรรมนูญกลับมาเป็นใบเดียวนะครับ แต่ในส่วนตัวผมก็เห็นว่าเป็นไปได้ยากครับเป็นไปไม่ได้ ต่อมาคือบางกระแสก็พูดว่า ก็ทำให้มันยืดเยื้อซะ นะรัฐบาลจะได้รักษาการต่อยาว ตรงนี้ผมก็เห็นว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ผมคิดว่าการเลือกตั้งยังไงก็เป็นไปตามขั้นขั้นตอนยุบสภาเมื่อไหร่ก็จะมีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน แต่ถ้าอยู่ครบวาระ ยี่สิบสี่ มีนาคมก็ไปเลือกตั้ง เจ็ด พค มันถูกวางไว้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นโอกาสที่ รัฐบาลจะรักษาการต่อยาวเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ประชาชนคงจะไม่เห็นด้วยสสสวก็คงจะไม่เห็นด้วย แต่ มันก็มีทางออกนะครับ ทางออกก็คือถ้าเกิดเจรจาในสภาแก้นู้นแก้นี้แล้วมันทำให้จนนายกยุบสภา ก็มีทางออกก็คือรัฐบาลออกพรบ ซึ่งตอนนั้นมันมีความจำเป็นเนื่องจากสภาไม่สามารถจะคลอดกฎหมายลูกได้ รัฐบาลจะต้องยุบสภาตามกำหนดเวลาตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมจะแถลงทั้งหมดนะครับ